ลำธารที่ไหลมาจากร่องภูเขาครับ หลากท่วมจน โอ้โห โอ้ นี่ อุ้ยงู อุ้ย อุ้ยมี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 โดนอุ้ยนี่ นี่ อุ้ย เมนูพื้นบ้านวันนี้ แกงส้มสายบัวแดงครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานานะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์พาทุกคนขึ้นมากู้รอบอ่างเก็บน้ำนะครับ ช่วงสองสามวันที่ผ่านมา ฝนตกน้ำหลากมากๆครับแล้วก็ น่าจะมีท่วมรอบอยู่ครับเดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกัน โดนไม่โดนวันนี้ไปครับ ดูที่จุดนี้นะครับเนี่ย ลำธารที่ไหลมาจากร่องภูเขาครับ หลากท่วมจน ไหลไปลงอ่างด้านนู้นครับนุ่น วันนี้น้ำค่อนข้างจะแรง แม่ รอบเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนาะ โอ้ชะชะชะตกขลุก ดูจุดนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมร่องรอยของน้ำหลากครับ ต้นหญ้าข้างลำธารเนี่ย มันลู่ไปตามน้ำแสดงว่าน้ำขึ้นสูงถึงนี่เลยครับดูดูดูป่าบอนตรงนั้นเนี่ย โอ้โห น้ำน่าจะแรงอยู่ครับก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่ รอบยังอยู่ครบหรือเปล่า เนี่ยเนี่ยดูจุดที่ ลอยน้ำครับต้นหญ้ามันจะลู่แบบเนี้ยแสดงว่าน้ำมันขึ้นมาถึงนี่เลยนี่ ลู่ออกไปนี่ครับหนูดูต้นบอนตรงนั้นเนี่ย โอ้ ล้มระเนระนาดเลยครับ ดูจุดตรงนี้จุดหนึ่งนี่ เห็นไหมรอยน้ำครับร่องรอยของน้ำหลากนี่ อือหือ โอ้ น่าเป็นห่วงรอบครับทุกคน จุดนี้หนึ่งลูกครับนี่ เราใส่ขวดน้ำลอยไว้อยู่นะน้ำน่าจะพัดออกไปข้างนอกนู่นแล้วครับ ไม่ ไม่มีทุ่นขวดอะเนี่ยรอบก็ไม่มีครับ โอ้ จะได้ปลาไหมยังไม่รู้ครับ ปลาไม่ห่วงเท่าไหร่แล้วตอนนี้ห่วงรอบ ตรงนี้ก็ไม่อยู่ครับ ไปกับน้ำแล้วล่ะ ยังไม่เจอแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งลูก ไปเรียบร้อย หายไปสามแล้วตอนนี้ทุกคน ตรงนี้อีกลูกหนึ่งสี่ ดูไม่เหลือครับ ห้าก็หาย <laughs> หกก็ไม่อยู่ครับ โอ้โห ไปหมดเลย นี่นี่นี่ เหมือนจะเจอลูกนึงครับ โอ้น้ำพัดมาค้างอยู่กอบอลนี่ มาเนี่ย มีปลาไหมอ่ะ ไม่มีครับ เจอรอบคืนก็ยังดีโอ้โห ไม่ได้ปลานะทุกคนแต่เจอรอบแล้วครับลูกหนึ่ง ตรงนี้ยังอยู่ ตรงนี้ยังอยู่กับที่ที่ดักครับ ลูกนี้ไม่โดนน้ำพัดนะ แต่มีปลาเปล่า ลูกนี้นี่ ที่มันไม่โดนพัดไปอาจเป็นเพราะว่า ช่างเด็ดลืมใส่ขวดไว้ครับ มันก็เลยอยู่นะเพราะว่าถ้าขวดมันพยุงรอบลอยน้ำหลากมามันก็พัดไปครับ โดนหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยมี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  มีคลึกคลึกอยู่ครับ นี่ อุ้ยมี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 โดนอุ้ยนี่ นี่ อุ้ย อุ้ยปลาช่อนใหญ่ด้วยครับนี่ โอ้โห เจอลูกหนึ่งก็ยังดีได้ปลาสามตัวทุกคน ปลาช่อนสองปลาบูหนึ่งครับ ไม่ ก็ยังพอได้ ปลาบูครับ เดี๋ยวไปหารอบลูกต่อๆไปกันครับผม ลูกนี้โดนละสามตัว เหมือนจะเจออีกลูกหนึ่งครับ นี่ ลงไปอยู่ลึกเลย เนี่ยเห็นไหม เอา ตอนนี้เจอแล้วสามครับ นี่ มีขวดมันจะดีอย่างนี้ครับ ช่วยพยุงรอบได้ เนี่ย รอบก็จะตั้งเดอย่างเงี้ยครับ ปลาสร้อยเข้าตัวนึงตายแล้วเนี่ย มีปลาอื่นเปล่า ไม่โดนครับ ไม่ได้ปลา โอ้โห โอ้ ลึกแค่คอเลยทุกคน นี่ มีขวดช่วยครับ มีปลาไหม <laughs> ได้เจอรอบแล้วก็มาลุ้นปลากันด้วยครับ ไม่ได้ครับผม นู่นนู่นนู่น ตรงนู้นอีกหนึ่งลูก ไม่ได้ นู่น สาเหตุที่วันนี้ช่างเดช ไม่ได้เอาเรือลงมาก็ <laughs> สองคนพี่โรดกับพี่เอกเขา พายไปดึงสายบัวแล้วก็ เก็บหอยขมนะครับ ตรงนู้นมาแล้ว <laughs> เรือลำละเท่าไหร่ลำนี้ นั่งได้สองคนสบายๆนะ <laughs> แต่สามนี่คงไม่ไหวอะ <laughs> นี่ นี่เก็บสายบัวแล้วก็งมหอยขมครับ หายไปสี่ลูกนะครับ เดี๋ยวต้องพายเรือเลาะหาให้เจอน่าจะโดนน้ำพัดมาลึกๆครับ ลูกที่หายเนี่ยคือใส่ขวดไว้ทุกลูกครับ น่าจะอยู่ เนี่ยแหละกลางๆนี่แหละครับ ตอนนี้เรือลำนิดเดียวนะ แต่เอาอยู่ครับเนี่ยนั่งกันสามคน โอ้โห นี่ ตัวอึบๆทั้งนั้นนะ <laughs> ถือว่าใช้ได้ลำนี้ ของใหม่ๆน่าจะอยู่สัก สี่พัน สี่พันกว่าบาทครับ แต่ช่างเดชซื้อมือสองมามันเท่าไหร่ สองพันกว่าบาท แต่ว่าสภาพยังดียังใหม่เลยครับ โอ้ <laughs> แผนกดำหอย หอยขมครับ ช่างเดชยืมแว่นตาลูกชายมาสองคน นี่ เอา นะนะเยอะครับหอยขมอ่างนี้ นะโอ้เป็นกำกำ โอ้ย พายเรือหารอบจะเหนื่อยครับเจอแล้วนี่ ลูกนี้ ลอยมาอยู่กลางอ่างเลย เนี่ยนะมีขวดมันช่วยได้อย่างนี้ครับ โอ้ย อุ้ยงู อุ้ย อุ้ยลูกนี้งูเข้า โอ้โห โอ้ย ยิ่งเหนื่อยๆอยู่ โอ้ ขนลุกหมดเจออีกแล้ว โอ้ถ้ามีงูเข้าก็จะไม่มีปลาครับเนี่ยโหดูตัวเบลอเลย งูกินปลานะเนี่ย ดูทุกคน โอ้ย โอ้ย ลูกสุดท้ายครับ เจอครบแล้วนะ ถ้าไม่ได้ใส่ขวดเนี่ยรอบจมน้ำหายแน่ๆอุ้ยอุ้ยอยู่ใกล้มือเลยงูอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย โดนสองลูกติดๆเลย โอ้ย งูมันอยู่ติดอวนอยู่ตรงตูดรอบตรงนู้นครับ โอ้ย นู่น งูน่ะโอ้ยังเป็นเป็น โอ้ดูอุ้ย เอาแต่ยังได้ปลาดุกใหญ่ตวงครับ โอ้โหก็ยังดี งูติดอวนอยู่ตรงตูดรอบ อ่ะเดี๋ยวช่างเดชเอาเข้าฝั่งครับไปเอางูออกแล้วก็เอาปลาออกครับผม แว่นตาดำน้ำไม่เอาแล้วเหรอ <laughs> ไหนยกมาอวดกันหน่อยดิ งมแป๊บเดียวนะไม่ได้นานครับนี่ หอยมันเยอะเนี่ย มีทั้งหอยขมแล้วก็หอยโข่งนาเนาะเองเนาะ ไม่ ได้แล้วครับกับข้าวมื้อหนึ่งนี่นี่ เรือไม่ต้องแล้วนะ <laughs> งมมาตามตลิ่งเนาะ นี่นี่นี่ของพี่โรจน์งมนี่โอ้ นี่โอ้โหดูตัวนี้หอยโข่ง นี่ หอยโข่งหอยนาครับนี่ มีปนปนกันกับหอยขมนี่แต่ที่เยอะหอยขมครับ แล้วมาดูที่ปลาของเรานะครับวันนี้เราได้ปลากันไม่มากนะ แต่ว่าก็ได้กับข้าวเป็นมื้อใหญ่ๆครับนี่ ปลาดุกปลาช่อนปลาบูนะ ในรอบเนี่ยเราได้กันน่าจะสี่ตัวนะครับแบบนี้ อ่า แล้วก็ปลาบูสองตัวนี้ เข้าไอ้มุ้งดักกุ้งฝอยนะช่างเด็ดเอามุ้งดักกุ้งฝอย ไปลงหาพวกปลาซิวมานะครับก็ได้ปลาบูเพิ่มมาอีกสองตัว ในรอบเราได้กันสี่ตัวปลาช่อนก็ตัวนี้ก็ใหญ่อะครับ อ่ะเราก็ได้ปลาดุก ปลาดุกอ่างเก็บน้ำปลาดุกนามาตวงนี่ไซส์สวยเลย วันนี้ก็ถือว่าได้กับข้าวหลายอย่างนะครับทั้ง ได้ทั้งอะไร สายบัวแดงเอ่ยหอยขมเอ่ยหอยโข่งเอ่ย พอได้หากินหา อ่า สร้างรายได้นะครับทุกคน เมนูพื้นบ้านวันนี้ แกงส้มสายบัวแดงครับอ้าวมาที่ตรงนี้ ตำป่าสายบัวแดงแล้วก็หอยขมหอยนานึ่งครับ ปลาเค็มทอดน้ำพริกเกลือครับผมมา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 กินข้าวกันทุกคน หอยนาอือหือ นี่ โอ้ จิ้มครับ อืม ใส่มาทางนี้หน่อย อืม หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวให้พี่โรดลองตำป่าสายบัวแดงหน่อยครับกรอบๆเอา เป็นวัตถุดิบที่เราไปหากันวันนี้นะจัดกันสดๆครับ ปลาได้น้อยแต่เราได้ทั้งหอยได้ทั้งสายบัวแดง อืม มามามาทุกคนแซ่บๆนำกันครับผมก็เดี๋ยวช่างอเดชขอตัวกินข้าวนะครับทุกคนใครยังไม่ได้กินข้าวก็มากินด้วยกันกับพวกเราเนาะวันนี้ทำกินอยู่หน้าบ้านพี่โรดครับนี่ใครชอบคลิปที่ช่างอเดชพาไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆเนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้ช่างอเดชด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีนะครับบ๊ายบาย